พูดถึง เอ อี ซี เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นประเทศใหญ่ประเทศหนึ่งคืออินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
ทีนี้ยังเหลือข้างบ้านเรานะ
สามประเทศเลยทั้งลาว
ใช่ไหม อะไรนะลาว
พม่า
พม่าแล้วก็กัมพูชาสามประเทศที่ติดกับบ้านเราเลย
กัมพูชา รอบบ้านเรานี่แหละ
อืมเรามีปัญหาอะไรกับเขาไหม
นะคะ ก็ ดูเหมือนว่าจะต้องพูดคุยกันให้ชัดเจนมากขึ้นถ้า
ครับอืม
ในอนาคตประชาคมอาเซียนนะคะเข้าอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ
ใช่ ครับ
ผู้ว่านะคะกับทางทูตชายแดนไทยเขาก็ได้คุยกัน
ครับ ก็เลยเอาทูตกับผู้ว่ายี่สิบจังหวัดเลยนะมานั่งคุยกันว่าเอายังไง
ค่ะ
เราจะทำยังไง
อืม
นะฮะทั้งด้านที่เป็นปัญหาทั้งด้านที่จะส่งเสริมลงทุนหรือข้ามแดนกันนี่นะครับ
ค่ะทั้งสารพันปัญหานะยาเสพติดเอ่ยปัญหาเรื่อง
ครับ อืม
แรงงานการ
ครับ
กฎหมายระหว่างประเทศที่ต้องมาคุยกันด้วยนะคะรวมทั้งการค้าการลงทุน
ครับ แต่ที่น่าสนใจ
ให้มีความเข้มแข็งขึ้นเพื่อสู้กับภูมิภาคอื่น
ที่น่าสนใจ ฮะก็คือว่ากัมพูชาเนี่ยก็คือว่าจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาว่า เขาพระวิหารจะเปิดได้หรือยังอีกอันหนึ่งก็คือแนวโน้มก็ดีขึ้นครับเห็นบอกว่าตกลงกันคราวนี้ว่าจะให้รถจากประเทศไทยเนี่ยข้ามแดนกัมพูชาเข้าไปในประเทศกัมพูชาได้สมัยก่อนเขาไม่เข้านะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับลองไปดูนะฮะว่าทูตสามคนเขาคุยกับผู้ว่ายี่สิบคนแล้ว เกิดอะไรขึ้นบ้าง
เชิญค่ะ
ครับ ครับนอกนอกจากลู่ทางทางเศรษฐกิจที่วันนี้มีการประชุมกันไปแล้วนะครับโดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับเพื่อนบ้านของเราลาวกัมพูชาและเวียดนามพม่านะครับได้มีการประชุมพิเศษกับผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะครับสวัสดีครับท่านทูตครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้เห็นว่าประชุมกับทางผู้ว่าทางชายแดนด้วยเลย
ครับก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเราเน้นใน สามสี่ประเด็นนะในประการแรกก็คือว่าการทำงานในลักษณะที่เป็นทีมนะครับบูรณาการกันด้วยกันระหว่างท่านผู้ว่าการจังหวัด
ครับ
ชายแดนซึ่งอันนี้ก็เน้นตะวันออกเฉียงเหนืออีสานเนี่ยนะครับกับท่านทูตไทยในประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
สามสี่ ประเทศเนี่ยทั้งลาวในกัมพูชาเวียดนามแล้วก็พม่าด้วยนะครับเหตุที่ว่าต้องทำงานเป็นทีมก็เพราะว่าท่านผู้ว่าเนี่ยจะมีความรู้แล้วก็รับผิดชอบในท้องถิ่นของท่านเนี่ยอย่างลึกซึ้ง
ใช่เวียดนามครับ ครับ
ซึ่งในภาษาอังกฤษเราก็เรียกว่าเป็นยุทธศาสตร์ local link ก็คือว่าประสานท้องถิ่นทั้งหมดเข้าด้วยกัน
ครับ
ส่วนท่านทูตในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเราก็อยากให้ท่านผู้ว่าเนี่ยส่งไม้ต่อมาที่เราเหมือนกับวิ่งผลัดนะครับ
อืม
ท่านทูตทั้งหลายก็จะทำในลักษณะในยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า global reach ก็คือ local link นำไปสู่ global reach นะครับก็คือผู้ว่าทำประสานท้องถิ่นทั้งหมดรู้
ใช่
ความเข้มแข็งของประเทศไทยในท้องถิ่น
ครับที่ที่ที่อยู่ฮะ
นะครับส่งไม้ต่อให้ท่านทูตนะครับ
ครับ
ไปทำต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็จะทำให้การทำงานเนี่ยเป็นทีมมากขึ้น
อืม
ในการที่จะไม่ต้องไปกระจัดกระจายทำกันเนี่ยเออเยอะแยะเนี่ยนะครับ
ครับ
อันที่สองเนี่ยก็ได้มีการคุยกันว่าการที่จะ ทำงานต่างประเทศกับเพื่อนบ้านเนี่ยจะต้องจับชีพจรของเพื่อนบ้านให้ได้
อืม
นะครับก็คือต้องรู้จักจังหวะย่างก้าวกฎกติกาของเขา
ครับ
รู้จักรู้จักเขารู้จักเราด้วยนะครับไม่เพียงแต่รู้จักเขาอย่างเดียวอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้พูดกันนะครับอันที่สามที่มีการพูดกันมากคือว่าทางจังหวัดต่างๆเนี่ยครับก็มีประเด็นปัญหาว่างานทางด้านการต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นก็อยากจะให้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนะครับช่วย support เจ้าหน้าที่นะครับทางด้านการต่างประเทศไปประจำในแต่ละจังหวัดซึ่งทางท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยและก็รองปลัดกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็จะต้องไปคุยในเรื่องกรอบอัตรากำลัง
ครับ
นะครับด้วยแล้วก็จริงๆแล้วเราก็มีสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวอยู่หลายแห่งนะครับแต่ก็ยังไม่เป็นที่เพียงพอเพราะเนื่องจากว่าการประสานงานด้านต่างประเทศเนี่ยไม่เพียงแต่เฉพาะเรื่องภาษานั้นยังเรื่องเกี่ยวข้องกับวิธีการทูตเรื่องการจัดต่างๆด้วยซึ่งเป็นเรื่องสาระทั้งสิ้นนะครับ
เพียงพอ ครับ ครับ
ในประการที่สี่เนี่ยนะครับก็ในครั้งนี้ก็ได้รับพระกรุณาธิคุณนะครับจากพงพานะครับในฐานะที่เป็นทูตอยู่ที่ ภูภาคีที่เวียนนาแล้วก็ท่านทรงสนพระทัยในงานที่เกี่ยวข้องกับกิจการประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็เคยไปทรงงานอยู่ที่อุดรธานีกับหนองบัวลำพูนะครับท่านก็ได้เข้ามาเข้าร่วมด้วยก็ได้พระราชทานแนวทางที่เป็นประโยชน์มากท่านบอกว่าในการรวมตัวของ
ครับ ใช่
ประชาคมอาเซียนแล้วก็เป็นมุมมองที่จากจังหวัดต่างๆของเราในภาคอีสานมองไปสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะทางด้านที่ดูแล้วแบบสวยงามความร่วมมือการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าการที่เข้าสู่ประชาคมเนี่ยมันก็มีมุมมองในเรื่อง
ครับ
ปัญหาทางด้านลบด้วยเช่นเดียวกันเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติเรื่องการค้ามนุษย์เรื่องยาเสพติดท่านก็ฝากให้ท่านผู้ว่าทั้งหลายเนี่ยครับให้ช่วยดูแลปัญหาเหล่านี้อันที่สองก็คือระบบกฎหมายระหว่างชายแดนไทยกับเพื่อนบ้านเนี่ยท่านก็พระราชทาน
ใช่
ข้อแนะนำว่าควรจะต้องศึกษานะว่ากฎหมายของเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นยังไงเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้จักว่าไอ้กระบวนการยุติธรรมของเขากระบวนการกฎหมายของเขาเป็นยังไงก็ฝากทางท่านผู้ว่าไปซึ่งเราก็น้อมรับใส่เกล้าแล้วก็คงจะต้องไปขยายผล
ครับ ครับ
ด้านกัมพูชาความสัมพันธ์โดยทั่วไปดีขึ้นนะครับ
ครับ
ความสัมพันธ์ดีขึ้นในรอบ
อืม
ประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ความสัมพันธ์ดีขึ้นมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนการเยือน
อืม
มีความร่วมมือ
มีการถอนทหารด้วย
มีการถอนทหารด้วยครับ
ครับแต่ว่าเขาพระวิหารจะเปิดใช่ไหม
ไม่เขาพระวิหารจะเปิดหรือไม่ก็คงจะต้องหารือกันนะฮะว่าฝ่าย
ครับ
ฝ่ายกัมพูชา
อืม
จะเปิดหรือไม่นะ
อืม ก็แสดงว่าความสัมพันธ์ดีขึ้นการค้า จะดีขึ้นไปเรื่อยๆไหมแนวโน้มเป็นไงฮะ
ควรจะดีขึ้นนะครับการค้าน่าจะดีขึ้นนะครับเงื่อนไขก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนนะครับก็อยู่ที่ความพร้อมของแต่ละฝ่ายอยู่ที่สถานการณ์
เงื่อนไขอยู่ที่ไหน นะ
เศรษฐกิจโลกนะครับ
อืม
อยู่ที่ ระดับการพัฒนานะครับในขณะที่ของไทยในระหว่างการประชุมทูตคราวนี้เราก็ได้รับความมั่นใจจากทางพระท่านรองนายกรัฐมนตรี กิติรัตน์นะครับ
ครับ
แล้วก็ทางสภาพัฒน์นะครับก็มีความมั่นใจว่าเศรษฐกิจเรามีพื้นฐานที่แข็งแกร่งนะครับ
อืม
แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตทางเศรษฐกิจได้ในขณะเดียวกันทางกัมพูชาเองก็ ปีนี้น่าจะการขยายตัวทางเศรษฐกิจน่าจะน่าจะโตพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ในแง่ของการค้าขายระหว่างเรากับกัมพูชาแม้กระทั่งรวมไปถึง ภูมิภาคทั้งหมดเนี่ยน่าจะขยายตัวใช้ได้นะครับ
ครับ
อาจจะไม่ได้ตามเป้าหมายแต่ก็คงไม่ขาดเหลือสักเท่าไหร่
ปัญหาการขนส่งหรือด่านต่างๆนี่ มีการเสนอเลยไหมฮะทางด้านจังหวัด
อันนี้ที่ผ่านมาในในในจังหวัดก็คงจะไม่มีอะไรในการประชุมครั้งนี้แต่ว่าได้มีการ ตกลงทำความตกลง เดินรถนะครับระหว่างกรุงเทพกับพนมเปญนะครับซึ่งเดือนสิงหาคมเนี่ยก็จะมีการเดินรถมีการเริ่มเดินรถ
ครับ เป็นรถโดยสารใช่ไหมอันนี้
รถโดยสารนะครับ
ครับ
แล้วก็รถบรรทุกด้วยนะครับ
ครับ
สี่สิบคันปีนี้แล้วก็คงจะขยายอันนั้นอันหนึ่งอันที่สองก็คือการเร่งรัดเปิดด่านที่สตึงบทนะครับซึ่งจะเป็นการ
อืม
ผ่อนคลายความ
ตึงเครียด
หนาแน่น
<laughs> หนาแน่น
ความหนาแน่นของการจราจรที่ ปอยเป็ดนะครับ
อืมครับ
ซึ่ง ที่สตึงบทนี่ก็จะเป็นด่านที่สำหรับขนถ่ายสินค้าสำหรับรถยนต์โดยเฉพาะนะครับ
อืมก็คนที่ก็ยังเห็นว่าความสัมพันธ์ดีขึ้นก็อยู่ที่เขาพระวิหารนี่แหละที่ คนก็กำลังจับตาอยู่ๆว่าถ้าเปิดได้เมื่อไหร่ก็แสดงว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างจะปกติละ
คือรัฐบาลและก็ผู้นำนะฮะทุกภาคส่วนก็ได้มีการตกลงเห็นพ้องกันว่าความสัมพันธ์ของไทยกัมพูชานี้เนี่ย
ครับ
เรื่องที่เป็นปัญหา ก็เก็บเอาไว้นะครับ
ครับ
ก็พูดง่ายๆก็อย่าไปแตะโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาของผู้บริหารซึ่งอยู่ใน
อืม
ระหว่างการพิจารณาของศาลโลกก็ปล่อยไป
ของสารโลก ครับ
เรื่องที่ร่วมมือกันได้พัฒนาความร่วมมือค้าขายแลกเปลี่ยนการเยือนนะฮะ
อืม
ในเรื่องที่สร้างสรรค์เราก็ทำไปพัฒนาให้ก้าวหน้ากัน
ครับ
นะครับ
อีกด้านหนึ่งของชายแดนนะครับนอกจากทางว่าด้านตะวันออกแล้วทางด้านตะวันตกก็วันนี้มีการประชุมเช่นกันครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับเห็นว่า
วันนี้ผมไปประชุมร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดชายแดนด้าน
ตะวัน
กัมพูชาและลาว
กัมพูชาเลยอ๋อ
แต่ประเด็นที่ผมได้ไปนำเสนอในที่ประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดชายแดนด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย
อืม ด้านตะวันออก อ่า
ก็คือเรื่องของการเชื่อมโยงเข้าสู่พม่า
อ๋อ
เพราะว่าขณะนี้เนี่ยมีลู่ทางและก็โอกาสทางเศรษฐกิจมากมาย
ครับ
ในพม่า
ครับ
สิ่งที่ผม อยากจะเห็นให้เกิดขึ้นก็คือความตื่นตัวของทุกภาคส่วนในสังคมไทยเกี่ยวกับโอกาสทางเศรษฐกิจนี้รวมทั้งความตื่นตัวของจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
ที่จะเชื่อมโยงเข้าไป ในพม่าครับ
อืม
ทุกวันนี้เนี่ยสิ่งที่รัฐบาลได้ทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆรองรับไว้ให้เนี่ยเปิดให้กับคนไทยทุกคนทั่วพระอาณาจักรครับเพราะฉะนั้นคนไทยในจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมีโอกาสเช่นเดียวกันในพม่า
อืม มันจะโยงยังไงไปถึงพม่าฮะ
ก็ถ้าเรานึกถึงเรื่องของ East West Economic Corridor
ครับ
นะครับท่านก็จะนึกออกว่า ปลายทางด้านหนึ่งเนี่ย
อืม
ก็อยู่ที่มุกดาหารอยู่ที่นครพนม
ครับ
ปลายทางอีกด้านหนึ่งเนี่ยอยู่ที่จังหวัดตาก
อุบล อืม
ที่แม่สอดจังหวัดตากกึ่งกลางเนี่ยคือพิษณุโลก
เนี่ยก็จากอุบล นะ อุบลขอนแก่นพิษณุโลกออกมาที่เด่นชัย
ถูกต้องครับถูกต้อง
ออกไปนู่นเลยแม่สอด
ครับ ครับ
เลย
แล้วขณะนี้เนี่ย
นะ อีกเส้นหนึ่งข้างล่างก็มีเนี่ย
พื้นที่ อีกข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ยก็มีนะครับ
อุบลใช่ไหมอุบลสุรินทร์ศรีสะเกษออกมาสระแก้ว
ครับ ครับ
ผ่านกรุงเทพไปเมืองกาญออกไปถึงทวายเลย
ใช่แล้วก็ออกไปถึงทวายเพราะฉะนั้นสองสองที่เนี่ยก็จะเป็นโอกาสของนักธุรกิจไทยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ คอริดอร์นี้ อืม
เช่นเดียวกันซึ่งผมก็อยากจะให้ พี่น้อง คนไทยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราได้รู้แล้วก็ได้ตื่นตัวในเรื่องนี้ครับ
ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มธุรกิจต่างๆในหลายๆภาคโดยเฉพาะในภาคเหนือเนี่ย
ครับ
ก็ได้มีการรวมกลุ่ม
อืม
กันแล้วก็ได้ไปนำเสนอ
ครับ
สินค้าและบริการประเภทต่างๆในพม่า
ใน พม่า
เป็นจำนวนมาก
ครับ
แล้วก็ได้รับการตอบรับดีมาก
หลายเรื่องหน่อยนะคะ แล้วก็หลายประเทศทั้งสามประเทศ
อืม ครับนี่แหละครับถ้าเราเปิด เอ อี ซี ใช่ไหมที่เขาเรียก
ค่ะ
เราจะปวดหัวอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะเพราะว่าอันนี้แค่คุยกันในเบื้องต้นเดี๋ยวต้องไปถกกันอีกนะคะ
<laughs> ประเด็นเยอะไปหมดครับ นี่เป็นปัญหาพื้นๆเท่านั้นเองนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับมาซ้อมๆกันหน่อย
เวลามีจำกัดด้วยนะคะหมดเวลาแล้วสำหรับลุงแจ่มออนแอร์ในวันนี้นะคะ
อืม ครับ ใช่ไปรับแก้วกันดีกว่า
ค่ะไปรับ
อืม บ่ายสาม
นัก มวยโอลิมปิก
ครับ
เหรียญเงินแต่เหรียญทองในใจคนไทยนะคะ
เหรียญทอง อ้าว <laughs> ครับ
เดี๋ยวไปสามติดตามนะคะ
อืม
เดี๋ยวช่วงนี้หมดเวลาแล้วของลุงแจ่มออนแอร์นะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ